สวัสดีครับ พี่น้องที่ฮักนกเขาใหญ่และชื่นชอบการต่อนกเขาใหญ่ทุกคนครับผม มื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกับลุงพนธ์คนรักนกเขาใหญ่ครับ มื้อนี้ลุงพลก็จะมารีวิวเพนียดต่อนก เพนียดเถรกวาดลานครับ นี่ก็เถรกวาดลานธรรมดาตีไปทางหน้านะครับ พอดี FC อาจารย์ท่านหนึ่งครับผม เพิ่นก็เคยโทรมาหาตั้งแต่ปีก่อนพู้น ก่อนลุงพลสิมาอยู่ขอนแก่นครับ ก็ได้ปีกว่าๆแล้ว อยากให้เฮ็ดเพนียดให้ ตอนนั้นลุงพลก็ย้านบ่มีเวลาเฮ็ดให้เพิ่น ก็เลยปฏิเสธไปครับ พอดีก่อนหน้านี้ลุงพลเฮ็ดกระโจม เฮ็ดกรงพาต่อ เอาสแตนเลสมาเฮ็ด เพิ่นเห็นคลิปเพิ่นก็เลยโทรมาสอบถาม ก็เลยมีอกเพนียดที่เฮ็ดไว้แล้วแต่พุ้นละ ว่างอยู่สามอันก็บ่ได้เฮ็ดอิหยัง ก็เลยรับปากเฮ็ดให้เพิ่น ตอนนี้ก็เฮ็ดเรียบร้อยแล้วครับผม เพนียดเถรกวาดลาน ก็เฮ็ดจากสแตนเลสแหละครับผม สแตนเลสล้วนๆเลยครับ ค้อนกับสแตนเลส ที่บ่แม่นสแตนเลสก็หม่องสลักละ ล็อกค้อนเพนียดครับ ล็อกไอ้คันฟาด กับไอ้เสาค้อนเพนียด แล้วก็สปริง แค่นั้น นอกนั้นสแตนเลสเบิดครับ อกเพนียดก็เป็นไม้สัก เฮ็ดจากไม้สักครับ เฮ็ดสีดำด้านครับ เอามาเบิ่งกันใกล้ๆครับ อธิบายพี่น้องฟังทีละส่วนครับ เอาตั้งแต่โตกรง เขาเอิ้นหยังล่ะตัวนี้ สันกรงนี่ครับ เป็นลวดสแตนเลส สแตนเลส 2 มิลครับ กรงล่างนี่ก็สแตนเลส 2 มิลคือกัน แล้วก็ถัดมาก็ 2 มิลอยู่ด้านในครับผม คือกัน ส่วนซี่กรงเป็นซี่สแตนเลสคือกัน อันนี้ขนาด 0.9 มม. ครับ แล้วก็ถักกรงด้วย 0.9 มม. คือกัน ถักเป็นหัวทรงลูกศร ถักเป็นในทรงลูกศร ถักยึด ส่วนจอมก็ลักษณะ ถัก เอิ้นถักลายหยังดอกก็ลืมแล้วล่ะ <laughs> เบิ่งลักษณะครับ มั่นคงแข็งแรงครับ ประตูก็เป็นประตูเปิดด้านข้างพี่น้อง ง่ายต่อการเอานกเข้าแล้วครับผม เป็นสแตนเลสล้วนๆ ทั้งเบิด มีคลิปตัวนี้เป็นตัวล็อก เวลาปิดเข้าไปปุ๊บก็สิล็อก ล็อก ส่วนพื้นกรงก็เป็นซี่สแตนเลส 1.2 มิลครับตัวนี้ ห่างกัน 1.5 เซนครับ นิ้วชี้เข้าบ่ได้ เพราะว่าอาจารย์เพิ่นอยากได้ถี่ๆ ตัวเพนียดเพิ่นก็อยากได้ถี่ๆ ครับ ระยะห่างก็เฉลี่ยอยู่ประมาณเซนหนึ่งครับ นิ้วก้อยเข้าบ่ได้ครับ เพนียด ก็ใส่ถิ่มนกถิ่มไว้ครับ ไปนอนได้เซยแหละครับ บ่ต้องห่วงว่าแล้วสิจกได้ ตัวชานก็คือกันครับ เฮ็ดจากสแตนเลส ตัวขอบชานด้านนอกนี่เป็นสแตนเลส 2 มม. ส่วนด้านในนี่ก็ 1.2 มม. ครับ ส่วนตัวแบ่งส่วนนี่ก็เป็น 1.6 มม. ครับ สแตนเลส สปริงค้อนก็เฮ็ดจากสแตนเลสคือกันครับ สปริงไอ้ค้อนมันโยกนี่ ส่วนสปริงคันฟาดนี่เป็นเหล็กสปริงครับ เดี๋ยวเรามาเบิ่งขนาดกันครับ พื้นที่จำกัดพี่น้อง อากาศก็ร้อน ก้นเพนียด ก้นเพนียด ความกว้างอยู่ที่ 23 เซน โอ้ ได้กว้างได้ยาวแล้วอีก ส่วนด้านยาวแล้วเนาะ ยาว 27 เซน ความสูงนี่ 25 ครับ ความยาวรวมคันเพนียดครับ 99 เซน 99 เซน ส่วนตัวค้อนนี่ ระยะรวมอยู่ที่ 67 เซนครับ ตัวค้อนถึงหัว 67 เซน ส่วนตัวคันฟาดนี่ ตัวแคบทั้งแคบสุดนี่ 21 เซน คันฟาดยาว 33 เซนครับผม ไปกลับก็ 66 ตัวคันฟาด ส่วนตะข่ายก็ถักด้วย PE ครับ PE สีเขียว PE สีเขียว มีหม่องใดอีก น้ำหนักอยู่ที่ 8 ขีดครับ 8 ขีด คุมน้ำหนักได้ส่ำนี้แหละครับ เพราะว่าเฮ็ดถี่ครับ แล้วก็ส่วนประกอบพวกนี้ก็เป็นสแตนเลสทั้งเบิด น้ำหนักมันเลยหลายนะ หลายอย่างน้อยก็บ่ถือว่าหนักปานใดดอกครับ ค้อนนี่เบา รวมทั้งหมด 8 ขีด จัดส่งให้อาจารย์เพิ่นมื้อนี้แหละครับผม อยู่ทางพุ้นครับ โพธารามราชบุรีครับ นกตัวใดคูอ่างเบิ่งบ่เคยทันจักเทื่อเลยพี่น้อง เสียงนกลูกนี่แหละ นกประมาณเดือน 2 เดือน ครับผม เดี๋ยวจะมาทดสอบให้เบิ่งครับ ครับผม เดี๋ยวเรามาทดสอบ การทำงานกลไกของเพนียดครับ มันก็เป็นเพนียดเป็นสลักเหล็กสลักธรรมดานี่ครับ ไล่คัดไว้ ถ้าเวลาเราขึ้นเพนียดเถรกวาดลานแล้ว ช่วงตะข่ายนี่เราก็พรางโดยการเอาใบหูดใบไม้นะครับพี่น้อง เซอะลงนี่ มันจะเป็นการพรางนก ส่วนหลายนกสิบ่ค่อยตื่นหรอกครับ เพนียดเถรกวาดลาน เพราะว่ามันคันฟาดมันเป็นระนาบไป บ่คือตั้งขึ้น ครับ มาทดสอบเบิ่งครับ ใส่ผ้านี่ ลองเบิ่งความไวของเพนียดครับ โอเค จะได้ เดี๋ยวจะมาทดสอบ เวลาเอาขึ้นไว้ เวลาลมพัดแฮงๆ มันสิลั่นบ่ โยกเพนียดพี่น้องเบิ่งครับ บ่มีลั่น ก็สิจัดส่งให้เพิ่นมื้อนี้นะครับ อาจารย์ทางพุ้นครับ โพธารามราชบุรีครับ โอเค ครับพี่น้องท่านใดที่ได้รับชมคลิปอยู่นี่สนอกสนใจเพนียดก็ลองสอบถามเข้ามาเบิ่งครับ พอดีก็ยังมีค้อน มีขั้นเพนียด อกเพนียดนี่ว่างอยู่อีก2อัน ต้องการแบบใดแบบใดโทรมาสอบถามรายละเอียดได้ครับผม แล้วก็ลูกนกสายต่อดินท่านใดต้องการก็โทรเข้ามาสอบถามเบิ่งครับ ตามเบอร์โทรที่ขึ้นอยู่หน้าจอนี่แหละครับผมสำหรับคลิปนี้ลุงพนธ์ขอจบส่ำนี้ครับผม จังใดอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆครับ สำหรับคลิปนี้จบเพียงเท่านี้ครับโชคดีมีเงินใส่อยู่ดีไม่แห้งทุกผู้ทุกคนครับสวัสดีครับ